เฮ้ย rap part ของดีอะใช่หนูชอบมากหนูอยากจะบอกทุกคนว่าหนูชอบ rap part มากเลยค่ะตอนที่แบบได้ฟังแล้วแบบท่อนที่หนูชอบมากๆเลยนะแบบมีท่อนของวีท่อนของพี่ไข่มุกท่อนของพี่ออนเอ่อแล้วก็มีท่อนแรปเนี่ยแหละที่หนูชอบมากสนุกสุดๆไปเลยอย่างเช่นแบบเออท่อนของวีร้องว่าไงนะเนี่ยเออเนี่ยแต่คนนั้นดูไม่พูดไม่จาแต่มองดูไปสักพักอุ้ยมีสไตล์ชอบมากท่อนนั้นอะแล้วแบบอุ้ยทุกคนหนูอยากให้ทุกคนรอดู performance หนูชอบมากชอบมากท่อน performance แบบว้าววีเท่มากวี so cool วีอย่างเท่คือแรปโอ้ยเมื่อวานหนูลองวันก่อนๆหนูลองมาแล้วหนูลองแบบว่า <laughs> ลองกับโมบายเนี่ยแหละเฮ้ยเธอฉันชอบท่อนนั้นมากเนี่ยมันอย่างนั้นอะ When stop โอ้โหจับใจความได้แก่ Wet Stop นะฮะที่เหลือไม่มาไม่มาโมบายหลายวายมากตอนนั้นฟังก็แบบวายวายโอ้ตอนนั้นนั่งฟังก่อนที่แบบจะอ่านอะไรเงี้ยใช่ท่อนโมโอ้ท่อนพี่หวานท่อนพี่หวานตลกมากพี่หวานแบบตั้งแต่ฟังรอบแรกอะพี่หวานคือแบบหนูชอบท่อนนี้แล้วมันเป็นท่อนของพี่หวานจริงๆด้วยอะคือเขาแบบ fix ท่อนมาให้แล้วใครร้องท่อนไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าตอนที่ฟังรอบแรกที่เรายังไม่รู้กันว่าใครร้องท่อนไหนอะแล้วพี่หวานฟังท่อนนั้นแล้วพี่หวานก็แบบนี่มันท่อนของหนูหนูจะเอาท่อนนี้อย่างเงี้ยแล้วมันเป็นท่อนของพี่หวานจริงๆอะแล้วหนูรู้สึกว่าแบบโอ๊ยพี่หวานท่อนนี้นี่มันแบบเกิดมาเพื่อพี่หวานจริงๆเฮ้ยอย่าบอกว่าหนูแบบชอบมาก Wet Stop ถ้าเกิดสมมติได้ออกงานหกคนอะขอให้ได้ออกเถอะนะขอร้องหนูอยากออกมากๆหนูอยากไป Wet Stop มากหนูอยากทำท่า House เฮ้ย spoil ไปแล้วเหรอไม่เป็นไรหรอกทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าท่า House คืออะไร <laughs> ทุกคนก็คือจะรู้จะรู้ก็ตอนนี้เนี่ยแหละ Oh my god spoil ท่าไม่เป็นไรทุกคนไม่รู้นะคะว่าท่านี้คืออะไร <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าท่า House คือหมายถึงบ้านแบบนี้ท่า House ลมหายใจเข้าหายใจออกดังดอกไม้บาน <laughs> เลิกไปแล้วเออทุกคนไม่รู้ทุกคนไม่รู้อย่าไปหานะว่ามันคือท่าอะไรอ่ะ <laughs> หนูรู้สึกว่าไม่ใช่ท่านั้นแหละหนูคิดมากหนูพูดไปเองนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกเออแล้วสรุปท่อนแรปมันร้องว่าไงนะหนูชอบท่อนพี่ออนจริงๆนะหนูแบบฟังแล้วแบบเอ้ยมันเป็นท่อนที่แบบเปลี่ยนพอดีใช้คำว่าไงดี แต่เสียงตอนนี้ก็คือสั่นเสียงสั่นเพราะตื่นมาแล้วแพ้ เออ นั่นแหละ ดีมาก สนุก Wait stop แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอน ใช่เหรอ ฉันขอแค่ได้มานอนกับเธอนะโดนโดนทุกคนก็บอกว่าเธอน่ะร้ายยิ่งกว่าใครจะรู้บ้างไหมแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอน ชอบมากสนุก สนุก แต่บอกเลยว่าตอนเนี้ยจำท่าไม่ได้แล้วนะจำท่าไม่ได้แล้วจริงๆ สนุกไม่ได้ หนูเปิดไม่ได้ หนูเปิดดีอะไม่ได้ ถ้าเปิดปุ๊บหนูจะหลุด spoil หนูจะหลุด spoil ท่าเต้น หนูหยุดอยู่นิ่งๆไม่ได้ มือหนูพนมแล้ว ขอร้องพนมแล้ว อย่าบอกให้ฉันเปิดเลย อย่าเลย ไม่ได้แล้วพนมแล้วนะตอนเนี้ย เพราะไม่งั้นแบบ ไม่งั้นมือมันจะไป ไม่งั้นมือมันจะไปแล้วมันหยุดไม่ได้ มีใครเต้นไปยังอ่ะ ไม่ได้แล้วนะ หยุดอยู่นิ่งๆ มิวสิกอย่าขยับ อย่า